สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกันบ้างค่ะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีนค่ะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ คลิปนี้เป็นธาตุสุดท้ายแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูธาตุอื่นราศีอื่นนะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ มีครบทุกธาตุแล้วเนอะ ใครจะดูให้ตัวเองหรือจะเป็นชาวสองได้หมดนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งราศีจะไม่ตรงกับของไทยค่ะ เช็คดูก่อนเนอะว่าราศีที่คุณทราบอาจจะเป็นของไทยนะ แล้วมันจะไม่ตรงกับของเปิ้ลเนอะ ลองมาดูก่อนค่ะ วันที่ของราศีธาตุน้ำนะมันจะระบุไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ลองเช็คดูว่าตรงหรือเปล่าเนอะอยู่ในช่วงราศีธาตุน้ำหรือเปล่าเนอะหรืออีกอันนึงที่จะแม่นยำมากขึ้นนะ คือดูแบบลัคนาค่ะ คุณสามารถตามลิงก์ไปหาได้เลยนะ ช่องของเปิ้ลเนี่ยอันแรกเลยยึดลัคนาแบบตะวันตกเป็นหลักก่อน แล้วก็ดูช่วงวันที่ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์แบบตะวันตกจะใช้ดูด้วยก็สามารถทำได้ เพราะว่าคลิปแบบนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเป็นการดูให้คนหมู่มากเนอะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็ได้ บางครั้งอาจจะตรงกับลัคนาหรือตรงกับดาวที่ดาวจันทร์ดาวศุกร์ซึ่งมันอาจจะอยู่กันคนละธาตุก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้อง take serious นะ ฟังดูสถานการณ์ ถ้าตรงกับคุณก็เอาไปแนวเอาแนวทางไปปรับใช้เนาะง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีเรื่องจริงจังต้องตัดสินใจแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้ แต่ว่าจะเป็นการเจาะจงดวงชะตาของคุณเนาะ แบบนี้เราดูสนุกสนุกดูเป็นแนวทางดูเป็นกำลังใจโอเคดีกว่าเนาะ ต่อมาเรามาดูกันค่ะ ช่องของเปิ้ลแบ่งความรักเป็นสามสถานะนะคะ คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ แล้วก็คนมีคู่ค่ะ คือจะเป็นแฟนกันแล้ว เฉยๆ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วก็ได้เช่นกันอะเริ่มต้นเหมือนทุกครั้งเปิ้ลจะเปิดไพ่ยานโลกสมบูรณ์นะคะ ดูพลังงานรวมๆของคนธาตุน้ำก่อนว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะ เปิดไพ่ขึ้นมาค่ะ ได้ไปไหนไม่ได้ ค่อนข้างจะมีความอึดอัดนะ เหมือนเห็นไหมนั่งอยู่ในโหลแล้วออกไปไหนไม่ได้เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะมีความอึดอัดใจพอสมควรนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางทีเราอาจจะเหมือนแบบทุกข์จังเลย แต่ก็ไปไม่ไปไหนไม่ได้ ก็ยังผูกติดกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้เนอะ หรือว่าคุณยังยังจำเรื่องราวเก่าๆ ทั้งที่จริงๆเราไม่ได้ผูกติดกับเขานะ แต่เราอาจจะฝังใจอะคุณคนโสด คุณอาจจะเหมือนแบบยังไม่สามารถมีความรักใหม่ได้ เพราะจำฝังใจกับความรักเก่า หรือว่าตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ มีคนคุยหรือว่ามีแฟนอะคุณก็รู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่ได้แบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าไพ่ใบนี้เนาะจะไปลิงก์กับสถานการณ์ของคุณได้ยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ High Priestess นะคะ Hierophant ค่ะ สี่ดาบอ่าสี่ไม้นะคะ ขออภัย สองดาบค่ะ หกถ้วย แล้วก็ใต้สำรับเป็นคิงถือไม้ เป็นความรู้สึกในใจแน่นอนนะไอ้ความอึดอัดอันเนี้ย ไม่ใช่ว่าคุณจะไปไหนไม่ได้นะ เปิ้ลคิดว่าคุณคนโสดคุณสามารถไปได้ แต่ว่าในใจคุณอะยึดตัวเองไว้อยู่กับที่เนี่ย เพราะมันเป็น อ่า High Priestess เนอะ คือเป็นความรู้สึกย้อนแย้งในตัวเอง บางคนก็เหมือนติดกับเรื่องราวเก่าๆ ไม่พร้อมที่จะเดินหน้า บางทีก็รอคนเก่า บางทีก็รู้สึกเออหรือว่าเราจะเดินหน้าดี คือมันมีความย้อนแย้งเพราะเป็นขาวดำเห็นไหม คือเรามีความเหมือนแบบสับสน ขึ้นขึ้นลงลงในใจว่าจะเอายังไงดีแบบนี้ก็ได้ มันก็เป็นภาษาของคนธาตุน้ำเนอะ ไพ่ High Priestess ดาวจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เหมือนกันเนอะ แปลว่าคนธาตุน้ำมันเป็นคนลังเลโลเล เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะที่ช่วงนี้นะ คุณอาจจะแบบบางทีเราดีขึ้นตั้งนานแล้วนะ อยู่ๆช่วงเนี้ยก็อาจจะรู้สึกคิดถึงคนเก่าๆก็ได้ค่ะ มีไพ่หกถ้วย คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แฟนเก่าคนเก่าๆ คนที่คุณผูกพัน อาจจะเป็นแฟนกันมานานแล้วอยู่ๆก็เลิกกันไปหรือใดๆก็ได้นะ คือคุณมีความผูกพันกับเขาเยอะอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยทำให้คุณอะ ตัดไม่ขาดยังไปไหนไม่ได้ ทั้งที่เราอาจจะเลิกรากันมานานแล้ว แต่เรายังคิดถึงเขาอยู่ ทำให้เราเหมือนแบบยังรออยู่ยังไม่ไปไหนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้มันดีขึ้นละ คุณก็ใช้ชีวิต happy ลันลาเหมือนจะมีคนใหม่ได้ละ อยู่ๆช่วงนี้อาจจะคิดถึงก็ได้ หรือเขาอาจจะกลับมาจริงๆ นอกจากเรื่องความคิดก็ได้นะ บางคนคือแค่ความคิดค่ะ กลับมาให้คุณคิดถึงเฉยๆ แล้วคุณก็เลยไปไหนไม่ได้เนาะ กับอีกทีนึงมีโอกาสเหมือนกันนะคะ เพราะหกถ้วยเป็นไพ่ของการย้อนกลับมาค่ะ แฟนเก่ากลับมาทักทายมาพูดคุยอะไรแบบนี้ มีโอกาสได้เจอเจอกันอาจจะพูดคุยจากหน้าที่การงานการเรียนหรือว่าอะไรก็ได้มีธุระปะปังมาคุยกัน อยู่ๆก็กลับเข้ามาหรือโซเชียลมีเดียก็ได้ทำให้คุณเหมือนแบบเอาและฉันนึกว่าฉัน move on ได้ละ อยู่ๆฉันกลายเป็นว่ากลับไปอยู่จุดเดิมเอาจริงๆฉันยังไม่ลืมเธอ ฉันยังแบบว่ายังมวนอยู่กับเธออยู่เลยแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดคนเก่าตอนที่จบไปมันไม่ได้แย่เกินไปและการกลับมาของเขาว่าคุณยังดีใจอยู่นะ แต่ขออย่าเพิ่งให้แบบเขาเรียกอะไรอะรีบดีใจแล้วแบบรีบโผล่เข้าไปให้คุณดูไปนานๆว่าเขามาเพื่ออะไรเนาะอย่าเพิ่งเร่งรีบนะ อ่าค่อยๆดูค่ะเพราะเป็นว่าเขายังไม่ได้เหมือนกลับมาจริงจังอะไรมันเหมือนกลับมาทักทายมาธุระปะปังอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอืมมันคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นดูไปยาวๆค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีคนเก่ากลับมาถึงแม้คุณจะคิดถึงเขานะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าขอให้คุณเดินหน้าค่ะการที่เรายึดติดกับตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองหรือยังแบบคุณคุณจำได้นะหมายถึงนึกออกปะคุณจำเรื่องราวของเขาได้แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าความจริงคือคุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วคุณควรจะเดินหน้าอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเรายังยึดติดอยู่แล้วจนเราแบบ ไม่กล้ามีความรักใหม่หรือไม่เอาดีกว่าไม่มีแฟนอะไรคุณก็จะโสดไปยาวเลยนะไม่ต้องบอกแบบนี้เออนะอีกอันนึงค่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้มีคนเก่าๆคุณไม่ได้อึดอัดอะไรนะต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันว่าคุณจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วอืมเพราะมันมี High Priestess มี Hierophant แล้วก็มีสีอ่าสี่ไม้ด้วยค่ะคุณอาจจะไปเจอคนที่ทำให้คุณชอบหรือว่าอืม เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเปิดเผยไม่ได้จากหน้าที่การงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็นรักต่างวัยก็ได้นะ นอกจากเป็นคนเก่ากลับมา คุณอาจจะพบเจอกัน แล้วก็เป็นความรักที่แบบอายุต่างกันเยอะๆ เป็นรักต่างวัย คุณอาจจะอายุมากกว่าเยอะๆ แล้วดูไม่เหมาะสมก็ได้ คุณก็เลยไม่เปิดเผย หรือว่าเจอกันในที่ทำงาน เป็นรักต่างวัย แล้วทำให้เราเหมือนแบบ เฮ้ย ยังแบบ ยังแบบค่อยๆคุยกันอยู่ ยังไม่แน่ใจแบบนี้ก็ได้ หรือว่ามันไม่เหมาะสม เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้วนะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยากเนี่ย คุณ คุณชอบกัน แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันพัฒนาต่อไม่ได้ แล้วมันก็อึดอัดแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคนโสดนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค คุณลังเลที่คุณจะแบบ move on นะ ก็ต้องบอกว่าใจร่มๆ ค่อยๆคิดนะ เพราะว่าคนธาตุน้ำเป็นคนอ่อนไหวง่ายอยู่แล้ว อย่าแบบเอาอารมณ์มาเหนือ พยายามใช้เหตุผลนะ แล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ถ้าช่วงนี้ไม่ไหว อารมณ์ยังไม่โอเค ยังอารมณ์ขึ้นๆลงๆอยู่ยังไม่แน่ใจ อยู่กับตัวเองก่อนค่ะ หาที่ปรึกษาไปไหว้พระขอพรก็ได้นะ ไพ่ Hierophant เป็นไพ่เหมือนแบบ โอเค เราต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เอิ่ม เข้าวัดเข้าวา ใช้เหตุใช้ผลอะไรแบบนี้นะ หรือหาที่ปรึกษาก็ได้ ถ้าพอคุณรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบ เหมือนต้องหาที่พึ่งอ่ะ เหมือนเป็นคนที่ไม่มั่นใจในความคิดของตัวเองหรืออย่างเงี้ย คุณหาคนที่คุณสามารถไว้ใจได้เนาะ แล้วก็ปรึกษาเขาซะ มันจะช่วยคุณได้เช่นกัน อันนี้คนโสดนะ ที่แบบมีปัญหาความรักนะ เออ มันคิดว่าช่วยด้วย เอ้ย ช่วยได้ สำหรับใครที่โสดแล้วคิดถึงคนเก่าๆ เออ ก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง หรือคนเหมือนซีรานีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฟังอ่ะ ก็ช่วยคุณได้เหมือนกัน ให้แบบบรรยากาศมันดีขึ้น ต่อมา Romance Angel ค่ะ ให้กับคนโสดนะ Past Life Relationship ขึ้นมาพร้อมหกถ้วยนะ ก็ต้องบอกไพ่หกถ้วยเป็นไพ่ Past Life เหมือนกัน แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสเจอกับคนที่คุณมีความผูกพันกันนะ คือเป็นคนเก่ากลับมาก็ได้ อย่างที่มันบอกอาจจะเป็นคนคุยเป็นแฟนที่แบบมันมีความผูกพันกัน แล้วคุณอะตัดเขาไม่ขาด มันก็จะมีการวนกลับมา แต่เปิ้ลไม่ได้บอกนะว่าเขาจะกลับมา มาเป็นแฟนกับคุณนะ เพราะฉะนั้นดูไปยาวๆค่ะ แต่ละคนอาจจะมีบุญกรรมไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ ก็มีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์ก็ได้นะ อาจจะต้องกลับมาพบเจอมาพูดคุยกันอีก อ่ะ มันก็จะได้วนกลับมา หรือคุณอาจจะรู้สึกผูกพันกับเขาแล้วตัดกันไม่ขาด คุณก็เลยลืมเขาไม่ได้สักทีแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ อีกอันหนึ่ง free yourself ชัดเจนมาก ตรงกับใบนี้เป๊ะเลยไหม คุณพัฒนาการตัวเองไม่ให้ออกไปไหน คุณก็เลยยังรออยู่ มันเหมือนแบบความรักที่ผ่านมาของคุณมันมีความมั่นคงอย่างที่มันบอก หลายๆคนนะมั่นคงผูกพันคบกันมายาวนานอยู่ๆเลิกลากันไป ก็ยังตัดไม่ขาดยังไปไหนไม่ได้ยังรออยู่ยังผูกพันยังใดๆก็ตาม ทำให้เราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากมีคู่มีแฟนหรือมีความรักที่ดีนะ คุณต้องให้อภัยตัวเองปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะ และคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้ อืม เปิ้ลเชื่อว่ามันก็จะมีคนที่อยากมีความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ แต่ว่าพอเราปิดกั้นอะ เราก็เลยแบบ เออ ไม่เอาดีกว่า เราไม่พร้อมจะมีความรัก ฉันทำงานหาเงินอยู่ของฉันไปอะไรแบบเนี้ย ก็ได้บางคนก็แบบนี้ หรือว่ามีคนเข้ามาก็ไม่กลัวเออก็กลัวไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกลัวว่าจะซ้ำอีรอบเดิม หรือว่าบางคนก็ไม่กล้าเริ่มเพราะอะไรไหมยังรอคนเก่าอยู่คิดว่าถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่ฉันมีแฟนแล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ ให้เราคิดว่าโอเค ความทรงจำหรือความผูกพันนั้น ก็เก็บเป็นความทรงจำได้ คุณไม่จำเป็นต้องลืมคนคนนั้น แต่ว่าคุณก็ต้องเดินหน้ากับตัวเองเนาะเปิ้ลคิดว่าให้คุณรักตัวเองมากๆค่ะ แล้วคุณจะพบรักที่ดีได้นะ คนโสดนะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ว่าไม่มีสถานะเนาะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไร ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะหนึ่งไม้สามเหรียญเจ็ดเหรียญ Emperor The Chariot แล้วใต้สำรับเป็นห้าถ้วยเปิ้ลคิดว่านะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะคุณน่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ น่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุยกันมาพักนึงแล้วอยู่ๆอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไป หรือมีเรื่องไม่ถูกใจหรือใดๆกันไปนะ มีปัญหากันเพราะมี Chariot อาจจะระยะทางเป็นชาวต่างชาติ อยู่ไกลกันห่างๆกันไปอยู่ๆกลับมา อาจจะไม่ได้ทะเลาะกันจริง ๆ ก็ได้นะ เป็นการเหมือนอยู่ๆเงียบกันไป แล้วก็วนกลับมาพูดคุยกันใหม่ อยู่หายอยู่กลับมาอะไรเงี้ยก็ได้เป็นการที่กลับมาเหมือนเหมือนคนโสดเหมือนกันเนาะมันจะมีคนเก่ากลับมาแบบเนี้ยก็ได้เช่นกลับมาพูดคุย เริ่มต้นใหม่แล้วคุณก็งงๆว่าเออกลับมาเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยเหมือนมีความระแวงอยู่เนาะเพราะว่าเราอะหลอนนะไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ของการที่เราผิดหวังเสียใจก่อนหน้าเนี้ยเหมือนความสัมพันธ์จะดีแล้วก็เหมือนแบบรอคอยมีความหวังเนาะว่าจะพัฒนาอยู่ๆหายไปหรือมีปัญหาอะไรให้คุณเสียใจอะเนาะแล้วมันก็ขาดกันไปอยู่ๆก็มีการวนกลับมาใหม่ก็ได้ จะมีการกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจกันนะมันคิดว่า มัน ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่แหละ จะบอกว่ามันดีไหมยังไม่เห็นเนอะคือคุณก็ยังมีความระแวง คุณยังมีความป้องกันตัวอยู่อะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูค่ะว่าไอ้สิ่งที่หายไปหรือการกลับมาของเขาเนี่ยมียังไง เพราะว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันเยอะ ถ้าไม่ได้ระยะทางภาษาเชื้อชาตินะ มันก็จะมีทัศนคติอายุฐานะอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วคุณก็มีความแบบมันเคยเสียใจมาก่อนอะเออเราก็อย่าไปรีบเลยเนาะมันไม่ดี เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ถ้าคนคนนี้คุณดูแล้วว่าโดยรวมในอดีตเนาะไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆว่าความผูกพันของคุณอะดูว่าทุกข์มากกว่าสุขหรือสุขมากกว่าทุกข์ก็แล้วกัน แล้วเราค่อยดูว่าเออเราจะไปต่อไหม แต่ว่าการกลับมาคุยอะบางทีมันก็มีเรื่องธุระปะปังการงานทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องวนเวียนก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่เพิ่งคุยกันใหม่เลย ไม่ใช่การแบบวนกลับมานะ คุณก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบหลอนๆน่ะนึกออกไหมคือพอมีคนเข้ามาคุยก็รู้สึกเหมือนดีนะ แต่ว่าก็กลัวเพราะว่าเราอะเคยมีแผล เคยผิดหวังในความรักมาก็ได้ทำให้เราไม่กล้า ให้คุณเดินหน้าค่ะ เนี่ย คือบางทีเราบอกว่าเราไม่เราข้างในไปไหนไม่ได้ คือเราไม่กล้าที่จะแบบว่ามีความรักใหม่สักทีอย่างที่บอกนะให้คุณเปิดใจค่ะ คุณจะสามารถเดินหน้าไปมีความสัมพันธ์ใหม่ได้นะ ค่อยๆพูดคุยกันไม่ต้องหลอนคือ คือเข้าใจว่าพอคนเคยมีความผิดหวังเนาะมันก็จะมีปมในใจ มันจำเป็นจะต้องค่อยๆนะ เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ให้คุณค่อยๆพัฒนาได้ แต่ถ้าเป็นคนเก่ากลับมานะ คนที่เคยคุยๆอยู่ๆหายไปทำให้คุณเสียใจอะไรเงี้ย คุณก็ยังผูกพันกับเขาแหละมันก็เชื่อว่าคุณยัง ยังยังรอคอยยังคิดถึงยังหวังว่าจะได้สานสัมพันธ์กันใหม่ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเช่นกันเนาะเพราะยังดูมีแบบ อะไรอุปสรรคอีกเยอะที่คุณต้องค่อยๆฝ่าฟันไปด้วยกันนะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไพ่ขึ้นมาว่า forgiving and learning ชัดมากเห็นไหมว่าคุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังอะไรก็ได้นะ แล้วคุณต้องมาทบทวนค่ะว่าคนคนนี้คุณยังอยากไปต่อไหม ถ้าคุณยังอยากไปต่อนะ คุณต้องให้อภัยตัวเอง ให้อภัยเขาความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อได้ ถ้าคุณไม่ให้ คือคุณอยากคบอะแต่คุณยังไม่ให้อภัย ให้ไม่ให้อภัยในที่เนี้ยหมายถึงทางใจนะ บางทีต่อหน้าคุณก็บอกแล้วล่ะว่าโอเค ฉันไม่โกรธแล้วกลับมาคุยกัน แต่ในใจอะมันยังมันยังไม่ลืมสิ่งที่เขาทำหรือใดๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณอะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้ได้ยากนะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องให้อภัยตัวเองและให้อภัยเขาอย่างจริงใจแล้วคุณถึงจะไปต่อได้ ถ้าความสัมพันธ์อะมันไม่มีความไว้วางใจ หรือมันยังมีความระแวงกันอยู่อะเปิ้ลก็คิดว่าไปต่อได้ยากเนาะแล้วคุณก็จะทุกข์มากกว่าสุขนะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันไม่ใช่คนใหม่มันเป็นเออมันไม่ใช่คนเก่ามันเป็นคนใหม่มาเลยนะให้คุณปลดปล่อยตัวเอง ความสัมพันธ์น่ะมันจะดีเออคุณอย่าคิดว่าเออมันจะต้องเป็นเหมือนที่ผ่านมาที่คุณเคยเจอมันไม่ใช่ คุณจะเจอคนที่ดี แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามานะต่อมาอีกอันนึง keep an open mind สอดคล้องเห็นไหมให้คุณเปิดใจ ถ้าคุณปิดกั้นตัวเองอ่ะคุณก็จะมีความรักไม่ได้สักทีให้คุณเปิดใจ ถ้าเกิดเป็นคนเก่ากลับมาก็เปิดใจลองพูดคุยค่ะว่าเออเขาจะมาอธิบายอะไรไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ของการพูดคุยเนอะ discuss กันเนอะว่าเออที่หายไปคือทำไมยังไงบางทีเราคิดเองเออเองแล้วเราทุกข์ไปเอง จริง ๆ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เขาอาจจะเป็นเพราะว่างานเยอะก็เลยหายไปอินเทอร์เน็ตเจ๊งอะไรก็ไม่รู้เนอะแล้วแต่เหตุผลที่เขาจะพูด แล้วมัน make sense สำหรับคุณก็แล้วกันเออแล้วเราก็จะได้เดินหน้าความสัมพันธ์กันไปต่อได้นะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะเจ็ดเหรียญห้าไม้ The Sun The Moon นะห้าถ้วยแล้วก็หกไม้ คล้ายๆกันเลยเนอะกับไพ่เนี่ยทุกอันเลยนะมีเจ็ดเหรียญเหมือนกันนะเป็นไพ่ของการคิดเยอะคิดมากไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ของความผิดหวังเสียใจแปลว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะ คุณก็มีอุปสรรคปัญหากันเยอะเหมือนกัน มันมีเรื่องให้ผิดหวังมีเรื่องถกเถียงเสียใจ คุณก็เลยคิดทบทวนค่ะกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันมานานแล้ว หรือว่าคบกันมานาน แบบว่าจนเป็นสามีภรรยาใด ๆ ก็ตามนะเปิ้ลเห็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้ความอดทนค่ะ มันยังไปต่อได้นะเปิ้ลต้องบอกแบบนี้ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ว่าคุณจะเอาอยัางไง ตอนนี้คุณคิดทบทวนอยู่ มันมีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจก็จริง แต่มันก็เคยมีความสุขเหมือนกัน นึกออกไหมคือมันมีทั้ง The Sun และ The Moon นะ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณอะมันเหมือนขึ้นสุดลงสุดเหมือนกัน คือเวลาเราสุขเนี่ยมันก็สุขจริง ๆ เวลามันทุกข์มันก็ทุกข์ทุกข์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วเราก็ทะเลาะกับตัวเองว่า เออ มัน มันสุขมากกว่าหรือมันทุกข์มากกว่าหรือมันยังไงดี ซึ่งเปิ้ลมองว่าในช่วง สิบห้า วันนี้คุณจะยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกค่ะว่าคุณจะเอายังไงสำหรับเคสที่มีปัญหานะ เออต้องบอกแบบนี้สำหรับเคสที่มีปัญหานะ คุณอาจจะยังคิดทบทวนค่ะว่าคุณจะเอายังไงดี เพราะว่า กังวลก็กังวล ความสุขมีมันก็มีมันก็มีความผูกพันนะเนาะ มันก็เลยเหมือนแบบเอออยู่กับตัวเอง คือถ้าคุณไม่สามารถลืมเรื่องราวเก่าๆที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วเดินหน้าได้ก็ต้องบอกว่าคนมีคู่อะพูดเหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแหละ ถ้ายิ่งเป็นคู่กันแล้วนะ เป็นแฟนกันแล้วนะ ความไว้วางใจคือสำคัญมาก ถ้าเราไม่สามารถลืมเรื่องราวเก่าๆแล้วไว้วางใจเขาได้หรือให้อภัยเขาได้นะ ยากค่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องชวนทะเลาะกันไปตลอดในระยะยาว แล้วคุณก็จะกังวลไปเยอะมากเลย The Moon ก็เป็นไพ่ของราศีมีนเนอะ ซึ่งเป็นคนธาตุน้ำเหมือนกัน ซึ่งเป็นคนวิตกกังวลง่ายอยู่แล้ว บางทียังไม่มีอะไรเลย แล้วก็คิดไปไกลจนเราวิตกกังวลเยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนอะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ พอเราคิดไม่ออกเนี่ย ก็ให้เราไปทำอย่างอื่นก่อน เออ มันคิดว่าเวลาเรากังวลวุ่นวายใจแล้วเราคิดเยอะคิดมากเนี่ย คิดอยู่คนเดียวไม่มีประโยชน์ คุณออกไปทำอะไรอย่างอื่นเพื่อ เพื่อ เพื่อให้มันผ่อนคลายก่อนแล้วค่อยกลับมาคิดใหม่ คือคิดคิดคิดพยายามจะคิดเนี่ย ในเวลาที่มันแบบอารมณ์มันไม่ดีมันห่อเหี่ยวมันหดหู่มันดาวมันแบบอะไรเงี้ย คุณอยู่คนเดียวคุณก็จะเศร้าหน่อย ค่อยรู้สึกว่าฉันจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ แล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยต้องดูค่ะว่าอย่าใช้อารมณ์ก็แล้วกัน บางทีนะมันมีความขัดแย้งมันมีอะไรเยอะแยะเลยเป็นเพราะว่าต่างคนต่างอยากจะแบบ คือด้วยความวิตกกังวลของคุณมากเกินไปก็ได้ มันเลยทำให้ชวนทะเลาะทั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง แต่โดยรวมนะ ต้องพูดอย่างนี้ โดยรวมก็ยังเห็นว่าความสัมพันธ์ยังไปต่ออยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาทะเลาะกับตัวเองว่าจะเอายังไงดี คือมันมีความ มันมีความเศร้า มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาทะเลาะกันไปนะ รอการคืนดี เปิ้ลคิดว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงต่างคนต่างอยู่ เหมือนแบบคิดทบทวนกับตัวเองว่าจะเอายังไงเนอะความสัมพันธ์มันก็จะยังไม่ได้แบบกลับมาชื่นมื่นอะไรมากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ทะเลาะกันให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกัน บางทีเราทะเลาะกับตัวเองในใจไม่ได้ทะเลาะกับเขา ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูค่ะ เวทน้ำหนักดูนะว่าทุกข์หรือสุขอะไรมากกว่ากัน สำหรับใครที่เป็นครอบครัวแล้ว เปิ้ลคิดว่าถึงแม้คุณจะทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไร เปิ้ลก็คิดว่าคุณยังให้อภัยเขานะ ยังอยากไปต่อ เพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกกันแล้วนู่นนี่นั่น ความสัมพันธ์มันเป็นหกไม้ค่ะ คือยังไปต่อ คุณยังมั่นคงกันแหละนะ แต่ต้องปรับจูน คืออย่าคิดเองเออเอง อย่าอารมณ์อ่อนไหวง่ายจนเกินไป ให้พูดคุยดีๆนะ ไม่ใช่พูดคุยแบบถกเถียงนะ เพราะไพ่ห้าไม้เป็นไพ่ของการแบบถกเถียงกันจนมันเหนื่อยล้า เพราะมันทุกเรื่องเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ต้องพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะ อย่าเอาอารมณ์มานำ คนธาตุน้ำบางทีเราเอาอารมณ์นำเหตุผลอะไรแบบนี้เนาะ และช่วงนี้เปิ้ลก็รู้สึกว่าจังหวะมันไม่ค่อย work นึกออกไหม สิบห้าวันนี้มันเหมือนอารมณ์อ่อนไหวน้อยง่าย ชอบชวนทะเลาะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอารมณ์เราไม่นิ่งเนาะ อย่าเพิ่งคุย อยู่กับตัวเองไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยหาทางเคลียร์กัน ส่วนใครที่ไม่ ไม่มีปัญหาเลยนะ ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเยอะคิดมากของเรา ก็ละกันนิดนึงนะ บางทีเราอาจจะคิดเยอะคิดมาก เรื่องเกี่ยวกับคู่ได้อะแต่ถ้าไม่มีอะไรคุณก็อาจจะเหมือนไปวุ่นวายกับเรื่องหน้าที่การงานก็ได้นะ มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงาน หาเงินทำงานนู่นนี่นั่น ก็เลยไม่ได้ค่อยสนใจในเรื่องความรักมาก ห่างๆเหินๆกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะอ่ะต่อมา Romance Angel ค่ะ ไพ่ขึ้นมาว่า give your relationship a chance แล้วก็ romance feeling นะ ให้คุณให้โอกาสความรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าคนคนนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณอยากไปต่ออย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ ประเมินมาละ มันก็มีทั้งความสุขทั้งความทุกข์ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นคู่กันเนอะ ลิ้นกับฟัน เราไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวเหมือนกัน เรามาจากต่างพ่อมาแม่เนอะ พื้นฐานครอบครัวต่างกัน มันก็ต้องปรับจูนหาอะไรลง เหมือนต้องปรับจูนเข้าหากัน แค่ว่าคุณรักกันพอหรือเปล่าที่จะไปต่อไอ้เรื่องทะเลาะมันมีอยู่แล้วกับทุกคู่แหละ แต่ว่าคนอื่นจะรู้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปต่อ คุณยังรักกันมากพอ คุณต้องให้อภัย อย่าไปจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้เสียใจ อย่าไปนอยเยอะ แล้วคุณจะไปต่อได้เนาะ ต้องให้อภัยทั้งตัวคุณเอง ให้อภัยทั้งคู่ด้วยนะ แล้วก็หันมาสร้างสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ มาสร้างบรรยากาศโรแมนต์บ้าง ออกเดทบ้างนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหากัน คุณก็ไปวุ่นวายกับธุระปะปังการงานหาเงินดูแลลูกอะไรไม่รู้ภาระหน้าที่ของคุณ จนทำให้ความสัมพันธ์มันเนิบๆอ่ะ ไพ่หกไม้มันเป็นไพ่มั่นคงก็จริงนะ แต่มันไม่มีสีสันเลย มันเนิบ มันแบบ มันน่าเบื่อมาก แล้วก็เป็นไพ่ของความผิดหวังเสียใจก็ได้เนาะ เหมือนมันเราแบบ เหมือนแบบเออมันไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่มีอะไรให้แบบเหมือนมากระตุ้น passion หรือกระตุ้นความรักอะไรเงี้ย ไพ่ก็เลยบอกว่า romance feeling ค่ะ คุณควรจะแบบหาบรรยากาศโรแมนติกบ้างเนาะ หาจังหวะได้แบบเที่ยวกันสองคน เดทกันสองคน หรือสร้างบรรยากาศอะไรก็ได้ที่เพิ่มเติมความสวีทหวานให้กับคู่ของคุณ มันก็จะช่วยให้ความรักของคุณดีขึ้นได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุน้ำในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะ วันนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะ มาพูดคุยกันในเรื่องความรักของคุณได้ แล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ